เจ้านายสุดสวยของหนูเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบกล่องสุ่มมากๆ
เอ้ย
คือเอฟได้ทุกวี่ทุกวันมาส่งทุกเที่ยวทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกล่องสุ่มที่แบบมาจากน้องๆช่วยๆกัน
เออ เอ้ย
บอกก่อนนะอย่าคาดหวัง
<laughs> ยิ่งบอกมาจากน้องๆนี่รู้สึกจะมีอะไรแบบไอ้นี่เท่าไหร่ปกติอะ
มันอาจจะได้แบบ มีอะไรแบบยิ่งใหญ่แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่น้องแบบตั้งใจให้อะไรกัน
อ่า เอางี้ถามก่อนให้เปิดเลยไหม
เปิดได้เลย
เฮ้ย
อยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกัน
อ้า ว
กล่องดำค่ะฉันว่ามันต้องมีมนต์ขลัง
เอ อ ที่บอกไหนเฮ้ย
วิบวิบวับวับเหรอ
เฮ้ย
บีจีบีจี
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรอ่ะอันเนี้ย
คือบ่มีหยัง
เอา
บอกไม่
เอา
เพิ่มโบนัสให้ลูกน้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าอุ้ยดาวฟินเวอร์ผู้สร้างความสุขให้กับผู้คนขอให้มีความสุขที่พี่ได้มอบให้กับผู้คนทำให้พี่ได้รับความสุขกลับคืนมาฟินเวอร์ด้วยเช่นกัน
เออ โอ้ยอันนี้จากทีมงานจากทีมงาน
น่ารักอย่าบอกใจอย่าคาดหวัง
เดี๋ยวนะเกือบดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ละมันไม่ใช่ละ
ผมไม่ให้อันนี้พีค
เออ
เฮ้ย
พีคเลย
เฮ้ย
ของกันเก้าสิบเก้าจุด
เฮ้ย
มันก็คือ
จริงจริงจริง
รวมเงินกันซื้อหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จากใจพี่จากใจพวกน้องๆ
เปิดมา
เฮ้ย
เปิดมา
เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
อะไรอ่ะ
อ่านพี่อ่านอ่านอ่านหน่อยอ่านหน่อย
อ่านก่อนก่อน
เออ อ่านให้แม่
ขอให้พี่ดาวมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่ดาวสดใสแบบนี้และเป็นที่รักของผู้คนตลอดไปขอบคุณนะคะ
คืออันนี้
น่ารักมาก
จะต้องสารภาพก่อน คือมันเป็นเหมือนกับว่าของขวัญพิเศษก็คือคำอวยพรที่น้องๆอยากให้พี่ดาว
ปาด
ก็อยาก ตลอดไป และ
พี่ดาวว่าพี่ดาวว่าจบยัง
เฮ้ยเฮ้ย
อันเนี้ยมันรู้ใจฉัน
ผม
คืออยู่กับพี่มานานอ่ะ
หามานาน
อยู่กับพี่มานานอ่ะ มันไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอน มันไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอน
ผมกว่าจะเก็บตังค์ซื้อมาได้ผมใช้เวลาทั้งชีวิต
ที่มาช้านี่ไง
โอ้
คือที่มาช้าเพราะแบบนี้เหรอ
ที่มาช้าเนี่ยเพราะอย่างนี้เลยถุงนี้เลยจริงๆ
ไม่ไม่ใช่อันนี้ขอมอบให้พี่ดาวครับ
โอ้ย
เปิดเลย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 
อยู่กับพี่มานานอ่ะ มันไม่ทำให้พี่ผิดหวัง ผิดหวัง ผิดหวัง พี่ดาวไม่ถูกใจหรอ มันไม่อย่างแน่นี่
เอออย่าหมุนเยอะ
ไม่ยังของผู้ใดนี่
ของทุกคน
อุ้ยน่ารักค่ะ โอ้ยซึ้ง
เฮ้ยจะร้องไห้เลย ร้องไห้เพราะว่าซึ้ง
กลัวข้างในมันมี
ของดีของดีอันนี้แบบของดีเลยเออกล่องนี้แบบ
เออ
ขอขอปิดตาได้ปะ
spoil นิดนึง ได้ได้
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อ้าว หมูได้ฟินเวอร์เลยเหรอคะดีใจดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
ไหนนะขอดูหน่อยมีทั้งหมดกี่สีลิปฟินเวอร์
มีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะลิปฟินเวอร์เนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยค่ะ
เออ
ทาแล้วมีแต่ปากสวยอุ้ยเบอร์สามด้วยสีชอบอุ้ย
เออ ทาเลย
อุ้ย
ทาเบิงปากสีสีพอดีเลย
ไหนไหนขอดูหน่อย
ทาแล้วมันสีงามบอ
เอ้ยอืม
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยคนหรือนางฟ้า
อุ้ย อุ้ย
นี่อุ้ยทาแล้วงามบอสวยปะสวยเลิศบอ
สวย เลิศ
เต็มสิบไหมเท่าไหร่
ลอยเลย
แท่งเท่าไหร่
แท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ
สองแท่งส่งฟรี
ไม่สะดวกโอน
เก็บปลายทางได้
มีส่งทั่ว
ทั่วประเทศค่ะ
เออ
วิธีการซื้อทำไง
พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ อุ้ยผู้ใดเขียนหายนี่
เขาเขียนว่าอะไร
ขอให้พี่ดาวเป็นดาวประดับฟ้า
อุ้ย
ที่เปล่งประกายและงดงามปังมันแต่ง
โอ้
แต่งก่อนแม่ ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแบบนี้ตลอดไปจ้า น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะทาแล้วสวยแน่นอนค่ะ
เออพี่หนูซื้อมา สักร้อยห้าเก่าได้ป่ะ
เบิกเบิก
อย่างสูกูตกใจเงินนะ
โอเคโอเค
อ่าทุกคน
อ่ะ พี่เกียวจบยังอ่ะ
สำหรับพี่นะของขวัญพี่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
โอเคงั้นไม่ต้อง
ก็ไป
โอเคโอเคโอเคไปไปกลับบ้านกัน
ทำมี่ก็เอามาให้กันได้ เป็นยัง ทำมี่ก็เอามากก็ได้ก็เป็นยัง แต่ที่ทำให้แค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว
เอ้
แค่ทุกคนมาอยู่ในวันสำคัญเราก็มีความสุขแล้ว
ย เอ้ย
ก็ดีใจแล้วที่คาดหวังคือกับผัวพี่นี่แหละ
ได้ได้
ไม่เกี่ยวพี่ไปคุยกันเองนะ
ยังไงยังไง ยังไง